คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ผู้ใดจะอาศัยอยู่ในพลับพลาของพระองค์ ผู้ใดจะอยู่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ คือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างหาที่ติมิได้ และปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระดำรัสของพระองค์ และพูดความจริงจากจิตใจของตน เพราะพระคุณความรักและพระเมตตาของพระเจ้าได้ปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของเขาทั้งหลายพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระองค์ทรงยุติธรรมสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าอย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาปแต่จงดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำ และจงซื้อความจริงและอย่าขายไปเสียจงซื้อปัญญาวินัยและความรอบรู้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ได้ทรงช่วยข้าพงหลายสามารถเข้าใจและเข้าถึงพระดำรัสสั่งสอนของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงตีสอนมนุษย์ด้วยการขนาบเพราะเรื่องบาปพระองค์ทรงเผาผลาญสิ่งที่เขารักเสียอย่างแมลงเม่าใครเล่าจะบ่ายเบี่ยงไปจากความผิดบาปที่ตนเองได้ก่อขึ้นได้ เพราะมนุษย์ทุกคนต้องรับผิดชอบตามการกระทำของตนเองในวันพิพากษาที่จะมาถึงข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอฤทธิพระประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทำลายเชื้อบาปทั้งหมดที่เกาะแน่นในจิตใจของข้าพงหลายออกไปหมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงอวยพรประเทศไทยขอพระคุณความรักและพระเมตตาของพระองค์ ปกคลุมอยู่เหนือทุกๆครัวเรือนบนผืนแผ่นดินไทย และขอให้แผนงานแห่งความรอดของพระเจ้านั้นสำเร็จเพื่อช่วยพี่น้องคนไทยทั้งในประเทศไทยและในต่างแดน ได้รับการปลดปล่อยให้หลุดพ้นจากอานุภาพของมารร้ายเข้ามาสู่ครอบครัวอัศจรรย์ของพระเจ้า และเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระเยซูคริสต์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างภูมิคุ้มกันทั้งทางฝ่ายร่างกายและทางฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่ข้าพงหลาย ในการดำเนินชีวิตท่ามกลางอำนาจของความบาป ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้ข้าพงหลายมีความเชื่อที่กอบด้วยความกล้า ในการประกาศเป็นพยานเพื่อนำคนบาปอีกมากมายมาถึงความรอดทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน